เช้า ตั้งแต่ ยังไม่ถึงตีสี่นะก่อนตีสี่สักสิบห้านาทีเราเริ่มทำไอ้ การ เจริญอานาปานสติด้วยชี่กง เมื่อวานเราเจริญอานาปานสติด้วยการ ลมปราณนะ ในการฝึกลมปราณทั้งรูปแบบของลมปราณโดยตรงของหมอหนามก็ดีแบบชี่กงสิบแปดท่า ของอาจารย์สุภวรรณก็ดี <coughs> ทำให้ ลดลงการเจริญอานาปาแบบ อีกรูปแบบหนึ่ง นะ ก็ถือว่าเป็น ของ โปรโมชั่นสำหรับคนที่มาก่อน คนตื่นมาได้ตีสามครึ่งนี่นะ ดีมากเลยบางคนมาตีสี่ครึ่งบางคนตีห้าเกือบครึ่งเหมือนกัน ดังนั้นอันนี้ก็อนุวัตตามอินทรีย์ของแต่ละคน คนไหนที่มีแข็งความเข้มแข็งกว่า ก็ควรจะก้าวหน้าไปก่อนเพื่อน คนไหนมีความอ่อนแอกว่าก็ตามเพื่อนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ทันนะ ทีนี้ใน วันนี้เป็นวันของจิตตานุปัสสนา เมื่อวานเป็นเวทนานุปัสสนา แต่เราไปกับไปสวด อานาปาก็ถือว่าเป็นการทบทวนของเดิมก็แล้วกัน แต่นั้นบทว่าด้วยจิตตา จิตตานุปัสสนา ซึ่งต่อจากเมื่อวาน เมื่อวานเราจะทดสอบเวทนาระดับต่างๆ เดินช้า รู้สึกเป็นยังไง เดินไวรู้สึกเป็นยังไง เดินหนักเป็นยังไง เดินเบาเป็นอย่างไร ทดสอบตรวจสอบถึงเวทความกระเทือนของเวทนาทางกาย ก็หลายหลายท่านทำได้นะ ถ้าทำได้มันจะเวทนามันจะเบาบาง เพราะเวทนาเบาบางนั้นเป็น factor หรือเป็นองค์ประกอบตัวหนึ่งของการเข้าถึงธรรมได้ไว เพราะในโพธิราชกุมารสูตรสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ย โพธิราชกุมารเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระราชบุตรของพระเจ้า พระเจ้าปเสนทิโกศลหรือพระเจ้าอภัยราชอันนี้ไม่ไม่ชัดนะ เข้าไปถามพระพุทธเจ้าหลังจากที่ไปรบทัพจับศึกอะไรมาผ่านมาทางนั้น แล้วก็ แวะเห็นที่พระเชตวันคนฟังธรรมกันเต็มก็เลยแวะเข้าไปดังท้ายบริษัท ฟังธรรมพุทธเจ้าแสดงไป ก็ตอนท้ายเนี่ยตอนเลิกแล้วนะท่านเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็ถามว่า ชีวิตของคฤหัสถ์เนี่ยมันยุ่งยากวุ่นวายด้วยกิจการต่างๆดูเหมือนว่าพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงเนี่ยมันเหมาะสมกับนักบวชผู้ไม่มีภารกิจอะไร มากมายเนี่ยใช่หรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าดู ดูก่อนมหาบพิตรถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ใช่ธรรมของตถาคตธรรมของตถาคตนั้นจะต้องเอื้อไปต่อชนทุกหมู่เหล่าไม่ว่าคนนั้นจะยุ่งยากสับสนวุ่นวายคนนั้นจะมีภารกิจหรือเป็นนักบวชก็ตามได้ผลเท่าเทียมกันแต่ต้องมีเงื่อนไขห้าอย่าง หนึ่ง หนึ่งเป็นผู้มีศรัทธาที่จะรู้เรื่องการออกจากทุกข์ที่เจ้าของมีทุกข์อยู่เนี่ย มีศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมที่จะรู้เรื่องนี้ อันที่สองเมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยก็ลงมือพิสูจน์คือทำตามอย่างถูกต้อง อันที่สาม มีเวทนาเบาบางเนี่ยข้อนี้สำคัญ ซึ่ง ซึ่งมันเป็นอะไรบางอย่างที่ท่านบรรจุเข้ามาในในตรงนี้อันที่สามเวมีเวทนาเบาบาง อันที่สี่ เป็นคนซื่อ อ่าไม่คดไม่งอไม่ลดไม่เลี้ยวไม่มีเรื่องมากว่าเด้อเป็นคนซื่อและตรงไปตรงมา อันที่ห้ามีสติสัมปชัญญะปกติ ที่สามารถจะพัฒนาขึ้นไปให้เห็นการเกิดดับได้ ถ้าผู้ใดก็ตามถึงพร้อมด้วยเงื่อนไขห้าประการนั้นผู้นั้นอาจจะปฏิบัติเช้ารู้เย็นหรือปฏิบัติเย็นรู้เช้า ก็ได้ นะ ไม่ว่าคนนั้นจะมีงานมากงานน้อยเป็นคฤหัสถ์เป็น บรรพชิตอะไรก็ตาม ถ้ามีเงื่อนไขห้าประการนี้ ถือว่าปฏิบัติเข้าถึงธรรมของเราได้หมด แต่เงื่อนไขต้องการเน้นในเงื่อนไขที่สามคือมีเวทนาเบาบาง แต่ส่วนใหญ่ที่เราปฏิบัติกันเป็นไง เร่งเวทนาให้เร่าร้อนรุนแรงสู้กัน ทะลุเลยเหมือนกันเลย เหงื่อแตกเหงื่อไหลใครย้อยบีบคั้นลัดลึงตัวเองจนกระทั่งเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า บอกว่าโอ้ได้ความเพียรดีได้อารมณ์ดี มันสวนทางกันที่พระพุทธเจ้าตรัส เมื่อเวทนาเบาบางคือ คือไม่ใช่เวทนาที่สุขหรือทุกข์นะแต่มันเบาบางอะ ถ้าเวทนาสุขเราก็จะไม่เพลินใช่ไหมเราไปติดสุขติดความสบาย ถ้าเวทนาหนักเราก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งรู้สึกมันสะใจรู้สึกมัน ตื่นเต้นรุนแรงดีนะไปเพลินทางนั้นอีกแต่เวทนาเบาบางหมายความว่ามันมีทั้งสุขทั้งทุกข์แต่เราปรับให้มันเบาบางพอทนได้สบายๆไม่ถึงกับบีบคั้น เรียกเวทนาเบาบาง ซึ่งตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเวลาเราเดินเนี่ยเรารู้สึกว่า มัน มันหนักมันเกร็งมันเคร่งมันเครียดมันตึงตรงไหนเราก็ลองลอง หาวิธีผ่อนมันลง พอเดินไปสักพักมันเริ่มตึงขึ้นหาวิธีผ่อนมันลงตึงขึ้นผ่อนมันลง แต่เราก็ไม่ไปเสพของความที่เวลามันผ่อนลงมันรู้สึกสบายเราก็ไม่ไปเสพแต่เห็นความเบาพร้อมของมันเห็นความ นุ่มสลวยของอากัปกิริยาทางกายและเห็นความที่จิตปกติจิตไม่ซัดสายไม่ถูกบีบคั้น ด้วย เวทนาทางกาย ให้ประคองลักษณะนี้เสมอเรียกว่าเวทนาเบาบาง แต่บางเบาบางจนไม่ถึงกับว่าง่วงนะไม่ถึงกับเป็นการ สงบสุขจนกระทั่งว่า ไม่รู้ตัวไม่ใช่อย่างนั้นเบาบางแบบสบายๆที่ใช้ก็พอทนได้นะ ไม่ทุกข์เกินไปไม่สุขเกินไป ซึ่งเมื่อวานเราทดสอบดูหลายคนทำได้นะ คือคือฝึกอะไรที่มันเบาๆดูอะ เดินเบานั่งเบา มือเบาตีนเบาลองลองดูอันนี้ต้องฝึกนะถ้ามัน ถ้าไม่ฝึกนะมันเป็นไปได้ยากเพราะเราเนื่องจากเราหนัก มานานคือเราตรงอะตรงซ้ายตรงขวามานาน นะแล้วก็ตึงก็เคร่งจนเครียดถ้าหย่อนก็หย่อนจนยานแต่ว่าพอดีเบาสบายนี่ เรามักไม่ค่อยฝึกกัน เพราะไปตรงมันง่ายกว่าเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเลยแต่จะเลื่อนมาตรงกลางเนี่ยมันจะต้องฝึกฮะ อันนั้นเอง ในช่วงเช้าเนี่ยเมื่อวานเราฝึกเวทนาเบาบางวันนี้เรามาฝึกจิตที่เบาบางดู นะจิตที่เบาบางหมายถึงว่าความคิดที่ที่เบาสบาย คือ ถ้าเราคิดปรุงแต่งมากเราจะรู้สึกว่าจิตของเรามันจะหนักเหมือนเราหยิบของหลายๆอย่างไปใส่ในตะกร้าเนี่ยจับอันนั้นใส่จับอันนี้ใส่จับอันนี้ใส่จับอันนี้ใส่เนี่ยมันก็จะหนัก ใช่ไหมหนักขึ้นเรื่อยๆยกขึ้นก็ลำบาก แต่ถ้าหากว่าเราจิตเบาบางหมายความว่าอะไรเข้ามาเราหยิบออกอันนี้ที่มันมีอยู่แล้วก็หยิบออก อันนี้มีแล้วก็หยิบออกนี่มีแล้วก็หยิบออกเรื่อยๆเรารู้ว่าอะไรมันมีค้างอยู่ในใจเนี่ย จะเอาออกเป็นไหมตัวนี้คือบทฝึกวันนี้นะ จะเอาอะไรออกเป็นไหมจนกระทั่งมัน มันเหลือจิตอะไร จิตว่าง ที่เราพูดถึงเรื่องกันเลยนะ จิตว่างแล้วมันเบาสบาย แต่ถ้าหากว่ามันเผลอหยิบอะไรเข้าไปอีกก็ให้ให้รู้ว่าเออมันเข้าไปแล้วนะ แล้วก็พยายาม ที่จะหยิบออก พอเผลอปั๊บมันเอาใส่เข้ามา รู้ตัวปั๊บเอาออกก็จะ สวนทางกันอยู่อย่างนี้ตลอดพอเราเผลอเมื่อไหร่ถ้าเผลอมากมันหยิบชิ้นใหญ่เลยใช่ไหม ถ้าเผลอน้อยๆหน่อยมันอาจจะหยิบชิ้นเบาๆเข้ามาอย่างนี้มันก็จะเบาหน่อยไม่หนัก เผลอหนักๆเข้ามันเอาชิ้นเบิ่มเลย โอ้โหมันน่าจะไป กลับไปนี่เจ้าเนี่ยที่เขานัดกันวันนี้เขาจะมาทวงเงินตั้ง นี่เที่ยวนี้ยังไม่ได้จ่ายเขาเลยแสนกว่าบาทเนี่ยทั้งบิลรถบิลบ้านบิลอะไรต่างๆนี่จะเอาไงดีเราจะยืมตรงไหนชิ้นหนักเราจะชิ้นใหญ่เลยนะตกไปพูดเลยนะ <laughs> เอาไม่ออกเลยเดี๋ยวนี้ กระวนกระวายแล้วอันนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราผ่านมาแล้วก็ผ่านไปบางบางครั้งมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเลยนี่เป็นเป็นธรรมารมณ์นะมันรับเข้ามาเห็นแล้วก็ผ่านเข้ามาก็ผ่านไป อันนี้มันมันจะไม่ติด แต่บางเรื่องมันผ่านเข้ามา มันไม่ผ่านไปเราก็ต้องหยิบมันออก บางเรื่องเอาเอาน้ำมาทานหน่อยใส่นั่นมา เอาน้ำออกแล้วก็ ให้ว่างเหมือนเดิมบางครั้งจำเป็นใช้ก็ใช้มัน แต่ใช้เสร็จแล้วจบเอาออก หนึ่ง ลักษณะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปสองลักษณะผ่านมาไม่ผ่านไป เราหยิบออกสามลักษณะที่จำเป็นต้องใช้ เอาออก เสร็จแล้วก็ให้ว่างเหมือนเดิม ลักษณะในวิธีการทำใจเบาบาง จากความคิดปรุงแต่ง จะไหวไหม ลองดูนะไหวไม่ไหวก็ลองดูก่อนก็แล้วกันนะแต่บางทีมันมากันปุ๊บๆทีเดียวหลายๆเรื่องนี้ทำไง เทเลยนะไม่ต้องหยิบเลย <laughs> เทกระจาดเลยงั้นนะ เทคว่ำมาเลยเลยพลิกตีกลับเลยงั้นนะ สามร้อยหกสิบองศาเลยงั้นนะ นั่นเราจะเห็นว่าเรื่องนี้มันมีเทคนิคมีศิลปะพอสมควรนะ ซึ่งมาว่า ในพุทธศาสนาเป็นศิลปะในการแก้ปัญหาสูงสุด ของชีวิตนะถ้าใครเข้าถึงศาสตร์อันนี้นะชีวิตจะไม่มีปัญหาเลย และชีวิตนี้มันเต็มไปด้วยอะไรที่น่าตื่นเต้นน่ามหัศจรรย์มากมาย แต่เราไปหมกมุ่นอยู่กับความคิดเก่าๆเดิมๆคิดในเรื่องที่เราเคยแหละแต่เรื่องที่เราไม่เคยคิดมีอีกหลายอย่างแต่เราคิดเราคิดไม่ถึงอ่ะที่เราใช้ว่าคิดไม่ถึงแสดงมันมีอยู่เยอะแต่เรายังคิดไม่ถึงเท่านั้นเอง แต่ทำไงถึงจะคิดถึงก็ต้อง ปลดไอ้ของเก่าออก ก็เรียกว่า กุญแจ เชือกไม่ได้กุญแจไม่ได้ไข กุญแจไขเข้าไปไม่ได้ เชือกไม่ได้เชือกไม่ได้แก้เหมือนกับเราผูกเรืออันนี้ติดฝั่งใช่ไหมทีนี้เราจะเอาเรือออกจากฝั่งเนี่ย เชือกมันไม่ได้แก้มันติดหลักนี่เชือกนะก็ติดหลักนี่เราก็มานั่งพายอยู่หัวเรือนะพายเท่าไหร่มันไม่ไป เชือกไม่ได้แก้ กุญแจไม่ได้ไขวันนี้มันจะเข้าไปมันมันไม่ได้ไขมันมีด่านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็ต้องไขกุญแจผ่านเข้าไป จิตของเราเป็นลักษณะอย่างนั้นคือไปติดในเรื่องเก่าๆเดิมๆติดอุปทานเดิมๆเชือกไม่ได้แก้กุญแจไม่ได้ไข คือไปติดอยู่ใน เรื่องครอบครัวเรื่องการเรื่องงานเรื่อง การศึกษาเรื่องก็จะไปติดวนอยู่เรื่องนี้วนอยู่ในระดับนี้ แต่ถ้าเราฝึกเทความคิดเหล่านั้นออกไปแล้วก็ตั้งสติใหม่สำรวจใหม่บ่อยๆเหมือนว่าเราไม่เคยคิดอะไรมาก่อนเหมือนกับกระจาดไม่เคยใส่อะไรมาก่อนเราหยิบออกให้หมดฝึกหยิบออกให้บ่อยๆนะ บ่อยพอเราสัมผัสได้จิตเบาสบายบ่อยๆนะโยมแฟนโยมจุ๋มเชื่ออะไรนะ
ทวิน
ฮะ
ทวิน
ทวินโยมทวินเคยทำไหมเคยหยิบของออกจากใจบ้างไหมหยิบความคิดออกจากใจไหมไหม
ครับ
ทีนี้บางทีมันไม่มาในรูปของความคิดมันมาในรูปของความ ง่วงอย่างเงี้ย มันเป็นอะไร มันไม่ใช่วัตถุแล้วที่ง่วงเนี่ยมันเป็นอะไร สมมติเป็นน้ำนะ <laughs> ใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วไม่ใช่วัตถุธรรมดาโอ้โหมันกดคอเราลงนะ <laughs> งุบงับงุบงับเลยนอกจากยกไม่ขึ้นแล้วมันยังกดตัวเราอีกนะ อันนี้ยกออกยากหน่อยใช่ไหม ยกออกยากหน่อย เพราะฉะนั้น ใน เรื่องของจิตนะท่าน แบ่งไว้ถึงแต่หลักๆท่านท่าน แบ่งไว้กลุ่มอารมณ์มันมีอยู่สามหนึ่งจิตที่ มีกุศล จิตที่มีอกุศล จิตที่เฉยๆอยู่รู้ซื่อๆหรือเฉยๆ ถ้าจิตซื่อๆก็หมายความว่าเรารู้แล้วก็เอาออกมีแต่ภาชนะซื่อๆเฉยๆไม่มีอะไร นะภาชนะซื่อๆเพราะจิตที่ในกลุ่มที่เป็นกุศลเนี่ยก็จะมีที่เราสวดนะก็มีจิตที่มีไม่มีราคะจิตไม่มีโทสะจิตไม่มีโมหะ แล้วก็เข้าไปรู้บางครั้งจิตของเราไม่ใช่มันมีราคะโทสะโมหะแต่เราไม่ใช่นะบางครั้งมันไม่มีแต่ว่าเราไม่รู้ นี่มันจึงไม่เป็นจิตตานุปัสสนา ขณะนี้จิตความชอบก็ไม่มีความไม่ชอบก็ไม่มีแต่เราไม่รู้มันตัวไม่เข้าไปรู้นี่เองคือตัวโมหะ แต่ราคะไม่มีโทสะไม่มีโมหะไม่มีเราก็รู้ว่ามันไม่มีเห็นจิตเกลี้ยงเกลาตรงนี้มันเป็นตัว ปัญญา อพอลืมปั๊บลืมดูมันจิตขณะนี้ราคะมีไหมไม่มีโทสะมีไหมไม่มีโมหะมีไหมแล้วเข้าไปเห็นจิตที่ไม่มีอะไรที่มันโล่งๆโปร่งๆเบาๆสบายๆมีแต่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ขณะนั้นเป็นโลกุตตรปัญญา ตรงกันข้ามกันเลย นี้ฝ่ายที่เป็น ฝ่ายที่เป็นกุ กุศลเนี่ยวีตะราคังวาจิตตังวีตะราคังจิตตันติปชานาติ เรารู้ ชัดว่าจิตไม่มี ราคะก็รู้ว่าจิตไม่มีราคะวีจโทสังวาจิตตังวีจโทสังจิตตันติปชานะเมื่อจิตไม่มีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีโทสะ ถ้าจิตไม่มีราคะจิตไม่มีโทสะพอสังเกตง่ายใช่ไหม แล้วทีนี้วีตะโมหังวาจิตตังวีตะโมหังจิตตันติปชานะเมื่อจิตไม่มีโมหะก็รู้ว่าจิตไม่มีโมหะ ลักษณะโมหะเป็นยังไง ลักษณะ โทสะเนี่ยเราเรารู้ใช่ไหม จิตมันเป็นอย่างนี้ลักษณะ <coughs> ราคะหรือลักษณะ ชอบเนี่ยยังไงเรารู้ชัดแต่ลักษณะโมหะเป็นอย่างไรใครใครเคยสังเกตบ้าง คุณกล้วย
หลงครับ
หลง
หลงครับ
เช่น
หลง หลงคิดครับ
หลงคิด
ครับ แล้วก็ เอ่อ ลักษณะที่ว่าบางทีมันคิด คิดแต่ว่าเราไม่สามารถจะหยุดคิดได้
อ๋อไม่ทันความคิดอันนั้นคือคือคิดแต่ไม่รู้ว่าคิด
ครับ
แต่ถ้าเราคิดเรารู้ว่าคิดนี่ไม่เป็นโมหะนะ
ครับ
เออมีข้อคิดอันนี้อย่าง เวลาเราฝันเนี่ยนอนหลับเราฝันเรารู้ว่าเราฝันไหม
ไม่รู้
ส่วนใหญ่มันจะไปรู้ตอนไหน
ตื่น
ตื่นแล้วถึงรู้ว่าฝันใช่ไหมแต่ถ้าขณะฝันเรารู้ว่าฝันเนี่ยเราจะรู้สึกตื่นขึ้นทันทีเลย เอออันนี้มันฝันไปบางทีฝันร้ายอย่างนี้นะ ฝันร้ายว่า กำลังรอเครื่องพอเครื่องบินเอาแล้วเราขึ้นเครื่องไม่ทันเครื่องออกไปแล้วเงี้ยเราตกใจตื่นเครื่องไม่ทันตื่นเลยเราก็รู้ว่าอ๋อฝันร้ายอย่างนี้นะเออดีไปบางครั้งมันกลมกลืนมากเพราะนั้นเราคิด เราเข้าไปในความคิดเราจะรู้เราคิดลักษณะที่เราไม่รู้ว่าคิดเราไม่รู้คิดตรงนั้นเป็น โมหะอ่าถ้าเราชอบเราไม่รู้ว่าเราชอบ ก็เป็นโมหะ เราไม่ชอบแต่ก็ไม่รู้ว่าเราไม่ชอบรู้สึกมันไม่ชอบอยู่ในใจแต่เราไม่รู้ว่าลักษณะนี้คือไม่ชอบเราไม่รู้ชัด อันนี้ก็เป็นโมหะเพราะฉะนั้นโมหะนี่ได้เยอะมากเลย นะเป็นลักษณะที่ที่เราไม่ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นในกายในใจของเราในขณะนี้เรานั่งเนี่ย อาการของความหนักในร่างกายปรากฏในส่วนไหนบ้างของร่างกายนี่เรารู้ชัดไหม ถ้ารู้ชัดเป็นโลกุตตรปัญญา ถ้ารู้ชัดน้อยก็เป็นน้อยถ้ารู้ ชัดมากก็เป็นมากถ้า รู้บทเผินๆเริ่มเป็นโมหะแล้วหรือไม่รู้เลยนะจะรู้แต่มือ แต่ไม่รู้ที่ขากำลังปวดอันนี้ก็เป็นโมหะน้อยหน่อย นะแต่ถ้าหากเออรู้แล้วก็เปลี่ยนไป เราเห็นอาการทั้งหมดอันนี้ก็ตัวโมหะก็จะหมดเป็นโลกุตระปัญญาเต็มที่มันก็สลับกันอยู่อย่างเนี้ยตามเปอร์เซ็นต์ของมัน ถ้ารู้ชัดมากเปอร์เซ็นต์มันก็สูงถ้ารู้ชัดน้อยคลุมเครือเปอร์เซ็นต์รู้มันก็ต่ำ อันนี้คือข้อที่เป็นความแตกต่างของแต่ละคนเพราะในขณะที่นั่งหรือปฏิบัติเนี่ยเราไม่รู้กันเลยว่าใครรู้ได้ชัดมากชัดน้อยใช่ไหมแต่ละคนจะรู้รู้ตัวเอง ที่เราจะไปรู้ผลตรงที่ว่าใครมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นไวตัวนั้นแสดงว่ารู้คนนั้นรู้ชัดเป็นส่วนใหญ่ แต่คนนั้นปฏิบัติมาเยอะเหมือนกันเวลาเท่ากันแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้น้อยมากแสดงว่าความรู้ชัดมีเปอร์เซ็นต์ต่ำเปอร์เซ็นต์น้อยถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนแปลงได้ไม่มากแต่ขณะปฏิบัติเราไม่รู้กันหรอกว่าใครชัดไม่ชัดใช่ไหมเพราะอันนี้คือเรียกว่าปัจจตัง รู้ตัวใครตัวมัน ดังนั้นเองตรงนี้เราก็อย่าไปแปลกใจเวลาผลมันออกมาเอ๊ะทำไมเราปฏิบัติแล้วไม่รู้เรื่องเลยปฏิบัติแล้วไม่เห็นเข้าใจอะไรเลยปฏิบัติแล้วรู้สึกมันไม่ชัดมันยังคิดอยู่เหมือนเดิม ยังหงุดหงิดเหมือนเดิมในแสดงว่าในช่วงปฏิบัติเราไม่ไม่ชัดเอาเลย ใช่ไหม เรามัวจะไปนั่งง่วงบ้างนั่งคิดบ้างนั่ง ตินั่นตรองนี่บ้างไปทางโน้นเลยจิตแต่แทนที่จะมารู้ชัดๆตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยเรากลับไม่รู้มีใช่ไหมบางคนนั่ง ยกมือไปนั่งสิบนาทีก็คิดสิบนาทีอันนี้คือข้อแตกต่างบางคนยกมือสิบนาทีรู้แค่ห้านาทีไม่รู้แค่ห้านาที เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณภาพของตัวรู้ มันจะมี นี้ต่อมาในกลุ่มที่เป็น กุศลมันจะมีราคะโทสะกลุ่มที่เป็นอกุศลนะ ฝ่ายจิตตานุปัสสนาฝ่ายที่เป็นอกุศลมีราคะโทสะ โมหะมีฟุ้งซ่านมีหดหู่ มีไม่ตั้งมั่นจิต ไม่ได้อารมณ์ จิตมีอื่นจิตอื่นแทรก จิตไม่หลุดจากอารมณ์จิตที่มี ความไม่ตั้งมั่นเหล่านี้เป็นกลุ่มของอกุศล แต่กลุ่มที่เป็นกุศลก็จะมีจิตที่ไม่มีราคะไม่มีโทสะไม่มีโทโมหะมีจิต ไม่มีจิตอื่นมาครอบงำได้อารมณ์ตั้งมั่น หลุดจากอารมณ์นั้นได้ พวกนี้เป็นกลุ่มของ กุศลเป็นกลุ่มที่ดี แต่ส่วนที่ไม่เข้าไปรู้มีก็ไม่รู้ไม่มีก็ไม่รู้ตัวนี้เป็น ตัวโมหะโมหะนี่เป็นกุศลหรืออกุศล
กุศลครับ
เป็นอกุศล เป็นอกุศลเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันจะมีสามกลุ่มใหญ่ๆซึ่งเมื่อกี้ยังไม่ได้สวดที่ไม่ได้สวดไปแล้วจิตตานุปัสสนา
สวดแล้ว
ไม่ได้สวด
ครับ
ไม่ได้สวดเลย
ครับ
อ๋อวันนี้เป็นวันจิตตานุปัสสนาที่นะ หลงไปบทกายาเฉยเลย อ๋อ ก็เรื่องนี้คือวันไหนที่เราจะจะพูดเรื่องไหนเราจะสวดบทนั้นเพื่อจะให้เป็นแบบ แผนมันไปอย่างนี้นะเราก็จะว่ากันตามนั้น ทีนี้ต่อมา เรื่องจิตที่จะเป็น ตัว สัมมาสมาธิ จิตที่มันเกิดสัมมาสมาธิเป็นจิตอย่างไร ตรงนี้ดูนะ ว่าจิตที่จะตั้งมั่นเป็นสมาธิเป็นจิตที่ตั้งมั่นได้ถูกต้องที่ว่าเข้าสมาธิได้ถูกต้องนั้นเข้าอย่างไร นะ และในวิธีการของหลวงพ่อเทียนเนี่ยในตัวสัมมาสมาธิจิตของเราอยู่จุดไหนเราเข้าฌานได้หรือไม่ ตัวนี้เราสงสัยกัน ในปฐมฌานคือจิตที่เราขณะที่นั่งเจริญสติก็ดีนั่งสมาธิก็ดีขณะนั้นมีความคิด ปรุงแต่งเข้ามาเป็นพักๆคือมันคิดวิตกเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ถึงกับปรุงนะจับเรื่องนั้นมาแต่ไม่ปรุงนึกถึงเรื่องนั้นนึกถึงเรื่องนี้เขาเรียกอันนี้เขาเรียกวิตก นึกถึงนิดอันนั้นนิดนึกถึงพอไปจับบางเรื่องพอวิตกเรื่องนั้นปั๊บมันไม่ผ่านคือหมายความมันจับต่อเลย นึกถึงเรื่องบ้านก็ผ่านไปนึกถึงเรื่อง งานก็ผ่านไปนึกถึงเรื่อง ภรรยาสามีก็ผ่านไปพอนึกถึงเรื่องลูก เอ๊ะมานี่เราทิ้งลูกไว้ที่บ้านมันจะเป็นไงไปบ้านเพื่อนไปนอนบ้านเพื่อนหรือเปล่าติดเงือกเลยก็นี่ไม่ผ่านแล้วเนี่ยตรงนี้เขาเรียกวิจารณ์ วิจารณ์เอ๊ะฝากพ่อมันพ่อมันจะดูแลให้เราหรือเปล่าอะไรตรงนี้ ติดตรงนี้เขาเรียกไม่กี่วิตกหลายๆเรื่องตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างใช่ไหมแต่ไม่ไม่ติดผ่านไปได้ แต่พอมากึกเรื่องนี้ไม่ผ่านนี่เขาเรียกวิจารณ์ วิตกวิจารณ์ แต่พอผ่านไปได้พอรู้สติรู้ทัน สติรู้ทันผ่านไปได้อ๋อจิตก็เบาสบาย อันนี้เขาเรียกปิติ แล้วก็ดูความเบาสบายผ่อนคลายไปเรื่อยๆ รู้สึกผ่อนคลายร่างกายสมองเป็นสุขนะปิติสุขแล้วจิตก็นิ่งได้เป็นพักๆเลยเอกคตา อันนั้นกลุ่มที่หนึ่งนะเพราะจิตที่ตอนแรกเนี่ยมันก็ คิดบ้างไม่คิดบ้างวิตกบ้างวิจารณ์บ้างสบายบ้างสลับกันไปสลับกันมาสลับกันนี่จิตอยู่ในเรียกว่า ฌานที่หนึ่ง รู้ว่าเออรู้แก้ไขความคิดได้ความคิดออกไปแล้วนะกลับมาเบาสบายใหม่ สักพักมันก็มาใหม่แก้ไขออกไปได้ ถ้านิ่งอยู่อย่างนี้พักใหญ่ๆก็เป็นตัวปฐมฌานละ มีไหมเวลาเราปฏิบัติลักษณะนี้มีไหม ที่แก้กันไปแก้กันมามีใช่ไหมแก้เดี๋ยวฟุ้งเดี๋ยววิตกแล้วก็สลัดไปกลับมาอยู่ ในช่วงที่มันเป็นเบาสบายแล้วก็นิ่งได้อยู่นานๆได้นานแค่ไหนเราก็เข้าฌานได้ที่หนึ่งนานแค่นั้น ถ้าหากว่ามันนิ่งอยู่ ห้านาทีก็แสดงว่าเข้าฌานได้ห้านาที มันเบาสบายอยู่ห้านาทีแล้วหมายความมีปีติและสุขอีกแค่ห้านาที แต่คนไหนรู้สึกนิ่งสนิทอยู่กับปัจจุบันเคลื่อนไหวอยู่เดินอยู่แต่จิตไม่ไปไหนจิตรับรู้ชัดเจนมาก ก็ ยิ่งหลายนาทีก็หมายความเข้าฌานที่หนึ่งได้เท่านั้น ทีนี้ต่อมา อันที่สอง ฌานที่สองสามารถตัววิตกวิจาร ความคิดไม่เข้ามาแล้วส่วนใหญ่ความคิดมันจะห่างไปวิตกวิจารก็ห่างไปไม่เห็นความรู้สึกตัวเป็นส่วนใหญ่ ชาร์จตั้งแต่หัวจนเท้าเบาสบาย ทำนิ่มทำเบาทำสบายแล้วก็ปรากฏว่าจิตมันนิ่งอยู่ได้นานแล้วก็โปร่งเบาสบาย นะนี่เขาเรียกว่ามีตัวโปร่งเบาตัวปิติและสุขแล้วก็เหลือเอกคตาคือนิ่งอยู่ได้นานจิตตั้งมั่นไม่ใช่นิ่งสนิทแบบไม่รู้อะไรนะอันนั้นเขาเรียกสมถะแบบสงบแบบสมถะสงบแบบพราหมณ์ ซึ่งมันนิ่งสนิทไม่รับรู้อะไรเลยนะเข้าไปอินเข้าไปในลึกเลยดีฟ มากเลยลงไปลงไป จนกระทั่งไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วจิตไปอยู่ในมิติเดียวเหมือนก็อยู่ในอีกโลกหนึ่งเลยหลุดไปเลย ลักษณะนี้มีสติไหม เนี่ยถ้าเป็น สมถะแบบพราหมณ์เนี่ยมันมีสมาธิแต่ขาดสติ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ สมถะแบบวิปัสสนาละ แต่ถ้าสมถะวิปัสเป็นแบบพุทธเป็นวิปัสสนาเนี่ยมันจะมีความโปร่งเบาสบาย จิตนิ่งแต่รู้เนื้อรู้ตัว รู้ว่ากำลังยกอยู่แต่จิตตั้งมั่นอยู่ในในในส่วนหัวจุดเท้าชัดเจนว่าร่างกายเกร็งตรงไหน ขัดตรงไหนรู้ชัดแล้วแก้ปรับจิตก็ยังไม่วอกแวกไปปรับแก้ปรับแก้อยู่ในปัจจุบันให้ชัดนิ่งอยู่เห็นอยู่เข้าใจอยู่อะไรคือขึ้นตั้งอยู่ดับไป ลักษณะนี้เป็นฌานที่สองนะ มีใช่ไหมบางคนมีไหมลักษณะนี้ บางครั้งมีไหม มีฌานที่สอง ทีนี้ พอไปอันที่สามพอทำไปลักษณะฌานที่สองดำรงได้นานเข้านานเข้า จิตมันก็จะเป็น ตัว เอกคตาคือหมายความนิ่งได้นานแต่ก็ ความปวดความเมื่อยไม่ค่อยมีละสุขละทุกข์หมายความภาวะที่เป็นสุข ก็ละได้คือหมายความว่าไม่ไปติดในความเบาสบายอันนั้นและขณะเดียวกันก็มันมีทุกขเวทนาอยู่บ้าง ก็ไม่ไปติดใจจิตโล่งโปร่งเบาสบายแล้วก็สามารถบำบัดทุกขเวทนาทางกายทาง จิตได้ชัดเจนจิตก็นิ่งอยู่ได้นานกว่านั้นอีกแต่ละสุขละทุกข์ได้ นะไม่ไม่สุขทุกข์ทางกายไม่บีบคั้นสุขทุกข์ทางจิตไม่บีบคั้นรับรู้อยู่ เป็นเอกตาอย่างเดียวจิตนี่เป็นฌานที่สาม แล้วก็รักษาระดับนี้ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าความรู้เนื้อรู้ตัวชัดเจนเห็นจิต ปล่อยวางจิตรู้จิตไม่วอกแวกจิตไม่หวั่นไหว ให้รู้ตัวซื่อๆรู้เฉยๆชัดๆแต่ช่วงเวลาต่อเนื่องกันยาวนานพอสมควร นี่เป็นฌานที่สี่ฌานที่สี่มีสติและอุเบกขา คือหมายความว่ามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในขณะเดียวก็จิตก็วาง จิตชื่อๆเกิดขึ้นได้จิตวางเฉย แล้วเป็นกลางในกายในใจ เพราะฉะนั้นในช่วงที่เราปฏิบัตินะมันจะจิตจะวิ่งอยู่ถ้าทำถูกนะจิตมันก็จะวิ่งอยู่ใน อารมณ์ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่คือฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ตลอดในวิธีการของพ่อเทียน เพราะฉะนั้นในวิธีการของพ่อเทียนเข้าฌานได้แต่เป็นฌานของวิปัสสนาไม่ใช่ฌานของสมถะ เพราะฌานของสมถะมันจะ ลึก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 ไปดับนิ่งดิ่งดับไปโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวแต่มัน หลุดไปอีกมิติหนึ่งเลยซึ่งมาได้สมัยนั้นเคยทำบ่อยพอหลุดไปมิตินี่เหมือนกับจิตของเราบางลงบางลงจนกระทั่ง มันเป็นเข้าไปสู่ฌานที่แปดเลยคือหมายความเป็นหลุดออกไปเลย ร่างกายเหมือนกับร่างกายเราไม่มี จิตของเราไปอยู่อีกมิติหนึ่งเลย นะถ้าต้องการที่จะกลับมากระชากลมหายใจหรือความรู้เนื้อรู้ตัวแรงมันก็กลับมาแต่ในช่วงที่เราหลุดไปนี่เหมือนไปอยู่ในที่เขาเรียกว่าพรหมอะ ลักษณะนี้เขาเรียกว่าพรหม อ่าซึ่ง ซึ่งนานๆเข้าลักษณะจิตมันจะมีพลังทีนี้พอมีพลังสามารถที่จะ หายตัวได้สามารถที่จะเหาะเหินเดินอากาศได้สามารถที่จะรู้อะไร ซึ่ง ตัว กิเลสอาสวะเรายังไม่ได้ลดลงใช่ไหมเราก็ไปยึดอันนั้นเป็นเป็นที่อยู่ของเรา เรามันหายไปเวลาเมื่อไหร่สมาธิลดต่ำเราก็พยายามทำอีกอย่างนั้นนะ เวลารู้สึกมันทำไม่ได้ก็พยายามบางทีพยายามทั้งคืนเลยเพื่อจะไปได้อารมณ์นั้นกลับคืนบางวันก็ไม่บางคืนก็ได้บางคืนก็ไม่ได้ทำอยู่อย่างนั้น ซึ่งในที่สุดแล้วเวลาเราออกจากสมาธิ